อุ๊ย ตายจริง นี่คุณซื้อรถเงินผ่อนเหรอคะ คนที่ซื้อรถเงินผ่อนอย่างคุณเนี่ยแต่กลับมาดูถูกหลานฉันไม่มีปัญญาซื้อรถ มันไม่น่าสมเพชไปหน่อยเหรอคะคุณ
นี่แกกล้าว่า
หยุดเลยนะคะคุณ ถ้าคุณไม่อยากดังชั่วข้ามคืนน่ะ
โถ่
คุณน้าคะ หนูจะบอกอะไรให้นะคะ นี่คือเงินเก็บของหนูที่ได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ และอีกอย่างหนูก็ไม่เคยเที่ยวไปดูถูกใครเหมือนอย่างคุณน้านะคะ
แกคิดว่าแกเป็นใครถึงมาสั่งสอนฉันเนี่ย
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้จะสั่งสอน หนูแค่จะเตือนสติคุณน้าว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่
แกมัน
คุณลูกค้าคะ
อะไรอีก
พอดี เครดิตบูโรของคุณลูกค้าไม่ผ่านนะคะ คุณลูกค้าไม่สามารถผ่อนรถได้นะคะ เนื่องจากตอนนี้คุณลูกค้ามียอดหนี้ค้างชำระอยู่ในบัตรเครดิตอยู่หลายยอดเลยค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อะไรกัน ทำมาเป็นกลางดูถูกคนอื่น แต่ตัวเองติดหนี้บัตรเครดิต
พวกแก ฝากไว้ก่อนเถอะ